คุณอาจจะคิดว่าที่นี่คือปราสาทในเทพนิยาย สถานที่ที่เจ้าชายกับเจ้าหญิงครองรักกันอย่างมีความสุข แต่คุณคิดผิดครับ ภายใต้ความงามของยอดหอคอยระฟ้าแห่งนี้ ซุกซ่อนรหัสลับของฝูงหมาป่าที่กระหายเลือด ร่องรอยของอุตสาหกรรมสงครามที่ใช้เหล็กและไฟเข้าห้ำหั่นกัน และโศกนาฏกรรมของกษัตริย์ ผู้สั่งตัดหัวป้อมปราการทิ้ง เพื่อสยบอำมาตย์ขุนนางให้สยบแทบเท้า วันนี้ลืมทุกสิ่งที่คุณเคยรู้เกี่ยวกับปราสาทสวยหรูไปได้เลย เพราะเราจะพาคุณ ขุดลงไปใต้รากฐานของปราสาทบูทรอน เพื่อเปิดเผยความจริงที่ถูกฉาบหน้าด้วยจินตนาการ จากป้อมปราการนักฆ่าสู่สถาปัตยกรรมลวงตาที่โลกไม่เคยลืม ถ้าพร้อมจะเห็นความจริงที่ซ่อนอยู่หลังก้อนหินแล้ว ตามผมมาเลยครับ
ณ ใจกลางแคว้นบิสเกย์ทางตอนเหนือของประเทศสเปน ในเมืองเล็กๆที่ชื่อว่า กาติกา มีปราสาทแห่งหนึ่งตั้งตระหง่านอยู่บนเนินเขา รายล้อมด้วยป่าไม้อายุนับร้อยปีที่เขียวชอุ่ม ปราสาทแห่งนี้มีนามว่า ปราสาทบูทรอน หรือในภาษาบาสคือบูโทรเอโกกาสเตลัว ภาพที่ปรากฏต่อสายตาผู้มาเยือนนั้น ราวกับหลุดออกมาจากเทพนิยายเยอรมัน ด้วยยอดหอคอยทรงแหลมสูงเสียดฟ้า กำแพงหินสีเทาเข้ม และคูน้ำที่สะท้อนเงาของสถาปัตยกรรมอันน่าทึ่ง จนได้รับการขนานนามว่าเป็นหนึ่งในปราสาทที่งดงามและน่าถ่ายรูปที่สุดในสเปน แต่ทว่าเบื้องหลังความงามราวกับภาพฝันนี้ กลับซุกซ่อนประวัติศาสตร์อีกด้านที่แตกต่างกันอย่างสุดขั้ว เรื่องราวของป้อมปราการยุคกลาง ที่เคยชุ่มโชกไปด้วยเลือดจากการต่อสู้อันโหดร้ายนานหลายศตวรรษ นี่คือเรื่องราวของปราสาทสองตัวตน ที่ซึ่งความจริงอันโหดร้าย ถูกสวมทับด้วยจินตนาการอันแสนโรแมนติก เรื่องราวของปราสาทบูทรอน เริ่มต้นด้วยภาพลักษณ์ที่ทุกคนเห็นในปัจจุบัน ภาพของปราสาทในฝันที่ดูเหมือนจะไม่มีอยู่จริง แต่ภาพลักษณ์นี้กลับเป็นสิ่งปลูกสร้างที่เกิดขึ้นใหม่ในยุคหลัง เป็นการเขียนประวัติศาสตร์ทับลงบนหน้ากระดาษเก่า ที่เต็มไปด้วยร่องรอยของสงคราม ปราสาทบรูทรอนในปัจจุบัน ตั้งอยู่ในทำเลที่งดงามราวกับภาพวาด ณ เมืองกาติกา ห่างจากเมืองใหญ่บิลเบาเพียง ยี่สิบ นาทีโดยรถยนต์ ตัวปราสาทตั้งอยู่บนเนินเขาที่โอบล้อมด้วยป่าไม้อายุกว่าศตวรรษ ซึ่งไม่เพียงแต่มีพืชพันธุ์ท้องถิ่น แต่ยังรวมถึงต้นปาล์มและพืชพันธุ์แปลกตาจากต่างแดน ที่ช่วยเสริมสร้างบรรยากาศให้ดูโรแมนติกและงดงามยิ่งขึ้น ป่ารอบปราสาทขนาด สามหมื่นห้าพัน ตารางเมตร คือการปะทะกันระหว่างป่าไม้ท้องถิ่น หรือต้นโอ๊ก ซึ่งเป็นสัญลักษณ์แห่งความศักดิ์สิทธิ์ของบาส กับไม้ต่างถิ่น เช่นต้นปาล์ม ต้นเซโคยาจากอเมริกา การนำไม้แปลกตาเหล่านี้เข้ามาปลูกในศตวรรษที่ สิบเก้า คือการแสดงสถานะหรือ status symbol ของเจ้าของปราสาทว่ามีอำนาจและเครือข่ายกว้างไกลไปถึงอีกซีกโลก แม่น้ำบูทรอนที่ไหลผ่านทำหน้าที่เป็นคูเมืองธรรมชาติ แต่มันยังมีมิติทางตำนาน มีเรื่องเล่าเกี่ยวกับลามียักษ์ปรายน้ำในตำนานบาส ที่มีเท้าเป็นเป็ด มักปรากฏตัวหวีผมด้วยเงินดวงทองริมน้ำ การเล่าเรื่องนี้จะช่วยเพิ่มมนต์ขลังให้กับฉากแม่น้ำ เมื่อกล่าวถึงลามิยากแล้ว ผมขอเล่าตำนานของลามิยาก พรายสาวปริศนาแห่งสายน้ำบูทรอน เพิ่มเติมให้ฟังนะครับ เป็นเรื่องราวของหญิงสาวริมฝั่งน้ำ เรื่องราวเล่าขานกันในแคว้นบาสก์ตอนเหนือของสเปน บริเวณลุ่มแม่น้ำบูทรอนที่ไหลผ่านป่าลึกและปราสาทเก่าแก่ ชาวบ้านเชื่อกันว่า ในแม่น้ำสายนี้ มีสิ่งมีชีวิตลึกลับอาศัยอยู่ เรียกว่า ลามิยาก หรือลามีแอ พวกเธอมักปรากฏตัวในรูปลักษณ์ของหญิงสาวที่งดงามเกินมนุษย์ มีเรือนผมยาวสลวยสีทองอร่าม นั่งอยู่บนโขดหินริมแม่น้ำในยามค่ำคืน หรือหน้าถ้ำใกล้น้ำตก กิจวัตรเดียวที่พวกเธอทำคือ ใช้หวีทองคำสางผม พร้อมกับร้องเพลงด้วยน้ำเสียงที่ไพเราะจับใจ เพื่อล่อลวงให้ผู้คนที่ผ่านไปมาหยุดฟัง แต่ความสยองขวัญของตำนานนี้อยู่ที่ท่อนล่างของพวกเธอ แม้ใบหน้าจะสวยงามเพียงใด แต่ลามิยากไม่ใช่มนุษย์ หากใครเผลอมองไปที่เท้า จะพบว่าเท้าของพวกเธอไม่ใช่เท้าคน แต่เป็นตีนเป็ด ในพื้นที่แม่น้ำ หรือบางตำนานก็ว่าเป็นกีบแพะในพื้นที่ภูเขา ตามตำนานเรื่องเล่าที่โด่งดังที่สุดในแถบนี้ บริเวณย่านลามิยาโก คือเรื่องราวของหญิงสาวชาวบ้านชื่อพรูเดนเซีย นางเป็นหญิงสาวธรรมดาที่อาศัยอยู่ในหมู่บ้าน วันหนึ่ง เธอได้หายตัวไปอย่างลึกลับ ไม่มีใครหาเธอเจอ จนกระทั่งวันหนึ่ง ชาวบ้านได้ยินเสียงเพลงลอยมาตามลมจากริมแม่น้ำ เมื่อไปแอบดูก็พบพรูเดนเซียนั่งอยู่บนโขดหิน แต่เธอเปลี่ยนไป เธอกลายเป็นลามิยากไปเสียแล้ว ว่ากันว่าเธอถูกสาปหรือถูกดึงดูดเข้าสู่โลกของภูตพราย จนไม่สามารถกลับมาใช้ชีวิตแบบมนุษย์ได้อีก กลายเป็นวิญญาณที่เฝ้ารักษาสายน้ำตลอดไป ลามิยากแห่งแม่น้ำบูทรอนไม่ใช่ปีศาจร้ายที่จ้องจะฆ่าคนเสมอไป พวกเธอมีนิสัยคล้ายมนุษย์ที่มีทั้งดีและร้าย ในบางคืน พวกเธอจะแอบเข้าไปในฟาร์มเพื่อช่วยไถนา หรือสร้างสะพานให้เสร็จก่อนรุ่งสาง สิ่งตอบแทนที่พวกเธอต้องการไม่ใช่เงิน แต่เป็นอาหารที่ชาวนาต้องวางทิ้งไว้ให้ หากใครสัญญาอะไรไว้กับลามิยากแล้วผิดสัญญา หรือใครก็ตามที่ขโมยหวีทองคำของพวกเธอไป ผู้นั้นจะพบกับความวิบัติ ป่วยไข้ หรือจมน้ำตายในแม่น้ำบูทรอนแห่งนั้น ทุกวันนี้ว่ากันว่าหากใครไปเดินริมแม่น้ำบูทรอนในยามวิกาลแล้วได้ยินเสียงเพลงแว่วมา หรือเห็นแสงสีทองสะท้อนผิวน้ำ จงระวังตัวให้ดี อย่าแผลไปหลงไหลในความงามนั้น เพราะคุณอาจจะได้พบกับตีนเป็ดที่ซ่อนอยู่ และอาจจะไม่ได้กลับบ้านอีกเลย
เมื่อได้ฟังตำนานของลามีเอกไปแล้ว ผมขอย้อนกลับมาเข้าเรื่องของปราสาทบูทรอนของเราอีกครั้งครับ
สถาปัตยกรรมแบบนีโอโกธิกที่โดดเด่นของปราสาท เป็นสิ่งที่สร้างความประทับใจแรกให้กับผู้พบเห็น ด้วยหอคอยทรงกระบอกและยอดแหลมสูงตระหง่าน ใบเสมา และโครงสร้างที่ซับซ้อน ทำให้มันดูเหมือนหลุดออกมาจากภาพยนตร์แฟนตาซีของฮอลลีวูดมากกว่าที่จะเป็นป้อมปราการโบราณของสเปน ความยิ่งใหญ่นี้ไม่ได้เป็นเพียงภาพลวงตา ตัวปราสาทมีพื้นที่ใช้สอยมากกว่า สองพันสี่ร้อย ตารางเมตร ตั้งอยู่ภายในสวนสาธารณะขนาดใหญ่กว่า สามหมื่นห้าพัน ตารางเมตร แม่น้ำบูทรอนที่ไหลผ่านบริเวณใกล้เคียง ยังทำหน้าที่คล้ายคูเมือง เสริมให้ภาพลักษณ์ของปราสาทสมบูรณ์แบบยิ่งขึ้น เอกลักษณ์ที่สำคัญที่สุดของปราสาทบูทรอน คือรูปแบบสถาปัตยกรรมที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากปราสาทในแคว้นบาวาเรีย ประเทศเยอรมนี ซึ่งแตกต่างอย่างสิ้นเชิงจากปราสาท หรือหอคอยป้องกันตัว หรือ Tower House แบบดั้งเดิม ที่พบเห็นได้ทั่วไปในแคว้นบาส และพื้นที่อื่น ๆ ของสเปน การเลือกใช้รูปแบบสถาปัตยกรรมจากต่างแดนนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เป็นเจตนาที่ชัดเจนในการสร้างภาพลักษณ์ใหม่ให้กับซากปรักหักพังเดิม สิ่งนี้สะท้อนถึงกระแสความนิยมในยุคโรแมนติกของศตวรรษที่ สิบเก้า ที่มักจะสร้างอดีตในอุดมคติขึ้นมาใหม่ การนำเข้าวัฒนธรรมทางสถาปัตยกรรมจากบาวาเรีย ซึ่งเป็นต้นกำเนิดของปราสาทเทพนิยายอย่างนอยชวานสไตน์ในแผ่นดินบาส จึงเป็นการปฏิเสธประวัติศาสตร์ท้องถิ่นที่ดิบเถื่อนและรุนแรง เพื่อแลกกับภาพฝันอันสวยงามตามแบบฉบับยุโรปในยุคนั้น ปราสาทบลูทรอนจึงไม่ได้เป็นการบูรณะ แต่เป็นการสร้างจินตนาการทับลงบนความเป็นจริง ก่อให้เกิดความขัดแย้งที่น่าทึ่ง ระหว่างรูปลักษณ์ภายนอก กับจิตวิญญาณทางประวัติศาสตร์และภูมิศาสตร์ที่แท้จริงของมัน การเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่นี้เกิดขึ้นในปี หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบแปด โดยผู้อุปถัมภ์โครงการคือมาควิสแห่งตอเรซินยา นายนาซิโซเดซาลาแบตอีปิเนโด ผู้เป็นเจ้าของซากปรักหักพังของปราสาทในขณะนั้น เขาได้มอบหมายงานสำคัญนี้ให้กับสถาปนิกชื่อดังแห่งยุค ฟรานซิสโก เดคูบาส อีกอนซาเลส มอนเตส หรือที่รู้จักกันในนาม มาเครส เดคูบาส เขาไม่ใช่สถาปนิกธรรมดา เขาคือบุคคลสำคัญในวงการสถาปัตยกรรมของมาดริด มีผลงานชิ้นเอกมากมาย เช่นมหาวิหารอัลมูเดนา และมหาวิทยาลัยเดอุสโต ในบินเบา สิ่งที่น่าสนใจที่สุดคือวัตถุประสงค์ของการก่อสร้างครั้งนี้ มันไม่ได้ถูกสร้างขึ้นเพื่อการอยู่อาศัยหรือใช้งานจริง แต่ถูกสร้างขึ้นในฐานะงานอดิเรก หรือความพอใจส่วนตัวของเจ้าของ เพื่อสร้างสิ่งที่ตระการตา และเป็นจุดสนใจทางสายตาเท่านั้น การออกแบบภายในจึงขาดซึ่งประโยชน์ใช้สอยอย่างสิ้นเชิง หอคอยต่างๆ มีพื้นที่จำกัด และห้องบางห้องเชื่อมต่อกันด้วยทางเดินและบันไดภายนอกอาคาร ซึ่งไม่เหมาะสมอย่างยิ่งกับสภาพอากาศที่ฝนตกชุกของแคว้นเบาส์ การออกแบบที่ได้รับบันดาลใจจากปราสาทบาวาเรีย ผสมผสานกับองค์ประกอบที่คล้ายกับหอคอยหลักของปราสาทอังกาซาแห่งเซโกเบีย ยิ่งตอกย้ำว่านี่คือการสร้างสรรค์ผลงานศิลปะชิ้นใหญ่ ที่เน้นความงามเหนือฟังก์ชันการใช้งาน ความไม่สมเหตุสมผลในการใช้งานนี้ไม่ใช่ข้อบกพร่องของการออกแบบ แต่คือหัวใจสำคัญของโครงการทั้งหมด ปราสาทบูทรอนในโฉมใหม่นี้ คือสถาปัตยกรรมที่สร้างขึ้น เพื่อเป็นอนุสรณ์แห่งอุดมคติของยุคโรแมนติกโดยแท้จริง และนี่คือสาเหตุหลักที่นำไปสู่ความล้มเหลวในเชิงพาณิชย์ตลอดศตวรรษที่ ยี่สิบ และ ยี่สิบเอ็ด อาคารที่ถูกออกแบบโดยเจตนาให้ใช้งานไม่ได้จริง ไม่สามารถถูกดัดแปลงให้ตอบสนองความต้องการในเชิงธุรกิจได้อย่างง่ายดาย ไม่ว่าจะเป็นโรงแรมหรือสถานที่จัดงาน แก่นแท้ที่ถูกสร้างขึ้นเพื่อเป็นเครื่องบูชาจินตนาการ ขัดแย้งโดยตรงกับความต้องการในโลกแห่งความเป็นจริง นี่จึงเป็นความท้าทายที่เจ้าของทุกคนต้องเผชิญ คือจะทำอย่างไรกับผลงานชิ้นเอกที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อไม่ให้ใช้งาน ซึ่งอธิบายได้ว่าทำไมปราสาทจึงถูกประกาศขายเป็นเวลานาน และทำไมเจ้าของใหม่จึงต้องให้คำมั่นสัญญาว่าจะอนุรักษ์มันไว้ แทนที่จะดัดแปลงเพื่อแสวงหาผลกำไร เมื่อลอกเปลือกนอกอันสวยงามราวเทพนิยายออกไป เราจะพบกับแก่นแท้ของปราสาทบูทรอน ป้อมปราการยุคมาเดียวที่เต็มไปด้วยเรื่องราวของสงคราม การเมือง และการนองเลือด โทนของเรื่องจะเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง เพื่อสะท้อนความโหดร้าย และความจริงจังของยุคสมัยที่หล่อหลอมให้มันเกิดขึ้นมา ประวัติศาสตร์ของปราสาทบูทรอน อย่างรากลึกย้อนกลับไปศตวรรษที่ แปด เมื่อมีการสร้างบ้านของตระกูลบุตรอนขึ้นโดยกัปตันกามินิส ต่อมาในศตวรรษที่ สิบเอ็ด บ้านหลังนี้ได้ถูกพัฒนาเป็นหอคอยยุคมาเดียว ซึ่งเป็นรูปแบบสถาปัตยกรรมที่พบได้ทั่วไปสำหรับขุนนางในชนบทของแคว้นบัสในยุคนั้น นามสกุลบุตรอนเองก็เป็นชื่อที่มาจากที่ตั้งของถิ่นฐานนี้ ในช่วงกลางศตวรรษที่ สิบสาม ที่นี่ได้กลายเป็นหอคอยปราการที่แข็งแกร่ง ซึ่งเป็นสัญลักษณ์แห่งอำนาจของระบบศักดินา อย่างไรก็ตามการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญที่สุดเกิดขึ้นในศตวรรษที่ สิบสี่ เมื่อลอร์ดแห่งบุตรอนคนที่ ห้า ได้ตัดสินใจเปลี่ยนโฉมหอคอยปราการให้เป็นปราสาทที่แท้จริง และแข็งแกร่งจนยากจะตีแตก การตัดสินใจครั้งนี้ไม่ได้ทำไปเพื่อความสวยงาม แต่เป็นความจำเป็นทางทหารล้วนๆ วิวัฒนาการทางสถาปัตยกรรมจากบ้านสู่หอคอยและปราสาท สะท้อนให้เห็นถึงการสั่งสมอำนาจของตระกูลบุตรอน และความรุนแรงที่เพิ่มขึ้นในภูมิภาคได้อย่างชัดเจน รูปแบบของอาคารถูกกำหนดด้วยหน้าที่ของมัน คือการป้องกันและการข่มขวัญศัตรู การเปลี่ยนจากบ้านสำหรับอยู่อาศัย ไปสู่หอคอยเพื่อป้องกันครอบครัวและที่ดิน และสุดท้ายคือปราสาทเต็มรูปแบบสำหรับบัญชาการกองทัพ และทนทานต่อการถูกล้อมโจมตี แสดงให้เห็นว่าก้อนหินแต่ละก้อนของบุตรอน บอกเล่าเรื่องราวของความทะเยอทะยาน และความขัดแย้งที่ทวีความรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ จนกระทั่งมันกลายเป็นศูนย์กลางอำนาจของหนึ่งในขั้วอำนาจที่สำคัญที่สุดในภูมิภาค เป็นเวลากว่า สามร้อย ปี ตั้งแต่ศตวรรษที่ สิบสาม จนถึงต้นศตวรรษที่ สิบห้า แคว้นบาสต้องลุกเป็นไฟด้วยสงครามที่เรียกว่าเกวราเดบันเดริโซ หรือสงครามแห่งกลุ่มอิทธิพล นี่คือยุคแห่งความขัดแย้งนองเลือดอย่างต่อเนื่อง ระหว่างตระกูลขุนนางต่างๆ ที่ต่อสู้กันแย่งชิงอำนาจและควบคุมดินแดน สงครามครั้งนี้มีคู่ขัดแย้งหลักสองฝ่ายคือฝ่ายโอยาซิโนส และฝ่ายกัมโบอิโนส ตระกูลบุทรอนคือผู้นำของฝ่ายโอยาซิโนสในพื้นที่นี้ มีพันธมิตรสำคัญคือตระกูลมูจิกา ซาลาซา และลาสคาโน ส่วนศัตรูตัวฉกาจของพวกเขาคือฝ่ายกัมโบอิโนส ซึ่งนำโดยตระกูลอาเวนดันโย นี่คือสงครามที่เต็มไปด้วยการซุ่มโจมตี การลอบสังหาร และวงจรแห่งการแก้แค้นที่ไม่สิ้นสุด ซึ่งสร้างความเสียหายและความไม่มั่นคงไปทั่วทั้งแผ่นดินบาส ในยุคแห่งความโกลาหลนี้ ปราสาทบุทรอนไม่ได้เป็นเพียงที่อยู่อาศัย แต่คือศูนย์กลางบัญชาการทางทหารและสัญลักษณ์แห่งอำนาจของฝ่ายโอยาซิโนส ลอร์ดแห่งบุทรอนใช้อำนาจจากภายในกำแพงปราสาทแห่งนี้ เพื่อควบคุมอาณาเขตโดยรอบ โครงสร้างดั้งเดิมของปราสาทในยุคมาเดียว ถูกสร้างขึ้นเพื่อการสงครามอย่างแท้จริง กำแพงหนาถึง สิบสาม ฟุต หรือประมาณ สี่ เมตร ภายในมีคุกใต้ดิน หรือมัสมอราสำหรับคุมขังนักโทษคนสำคัญ โรงเก็บเสบียงอาหาร บ่อน้ำธรรมชาติ และโบสถ์อันเก่าแก่ แม้ว่าปัจจุบันจะเหลือร่องรอยของโครงสร้างเดิมเพียงเล็กน้อย โดยเฉพาะส่วนฐานของหอคอยหนึ่ง ก็พอจะให้จินตนาการถึงความแข็งแกร่งของมันในอดีตได้ หนึ่งในบุคคลสำคัญที่สุดในประวัติศาสตร์ของปราสาทคือ ฮวน อลอนโซ เด บุทรอน อิมูจิกา ผู้นำคนสำคัญของฝ่ายโอยาซิโนส ในปี หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ เขาได้สร้างประวัติศาสตร์ด้วยการสงบศึกกับตระกูลอาเวนดันโย ซึ่งเป็นศัตรูคู่อาฆาต เพื่อร่วมมือการต่อต้านศัตรูจากภายนอก นั่นคือ Count of Haro หรือตัวแทนอำนาจจากราชสำนักกัสติยา ที่พยายามเข้ามาแทรกแซงการเมืองท้องถิ่น การจับมือกันของสองขั้วอำนาจที่ไม่เคยเป็นมิตรกันนี้นำไปสู่ยุทธนาการที่มุนเกียในปี หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่หาได้ยากยิ่งที่ศัตรูในสงครามกลางเมืองหันมารบเคียงบ่าเคียงไหล่กัน จุดจบของสงครามแห่งกลุ่มอิทธิพลไม่ได้เกิดขึ้น เพราะตระกูลต่างๆ ยุติความบาดหมางกันเอง แต่เป็นผลจากแรงกดดันทางการเมืองจากอำนาจส่วนกลาง พระเจ้าเอนริเก้ที่ สี่ ของกัสติยาทรงต้องการรวบอำนาจ และทำลายอิทธิพลของขุนนางท้องถิ่นที่แข็งข้อ พระองค์จึงมีพระราชโองการให้ทำลายหอคอยปราการของขุนนางเหล่านี้ และเนรเทศผู้นำตระกูลไปยังชายแดนทางใต้เพื่อรบกับชาวมัว การผงาดขึ้นของรัฐชาติมาเดียวที่มีอำนาจรวมศูนย์ทำให้ปราสาทส่วนตัวอย่างบุทรอนกลายเป็นทั้งภัยคุกคามต่ออำนาจของกษัตริย์ และหมดความจำเป็นทางทหารไปโดยปริยาย การถูกทิ้งร้างของมันจึงเป็นผลโดยตรงจากการสิ้นสุดของยุคศักดินา และการถือกำเนิดขึ้นของรัฐสเปนมาเดียวสมัยใหม่
เมื่อสงครามนองเลือดสิ้นสุดลงในช่วงต้นศตวรรษที่ สิบหก ความจำเป็นในการมีป้อมปราการที่แข็งแกร่งเช่นนี้ก็หมดไป ปราสาทบูทรอนจึงถูกทอดทิ้งให้รกร้าง และค่อยๆเสื่อมโทรมลงตามกาลเวลาเป็นเวลากว่า สามร้อย ปี จากป้อมปราการที่เคยน่าเกรงขาม มันได้กลายเป็นเพียงซากปรักหักพังที่งดงามในความเศร้า เป็นเพียงเงาของอดีตที่เคยรุ่งเรืองและโหดร้าย ช่วงเวลา สามร้อย ปีแห่งความเงียบงันนี้มีความสำคัญอย่างยิ่ง เพราะมันได้สร้างผืนผ้าใบที่ว่างเปล่า ซึ่งเปิดโอกาสให้จินตนาการของยุคโรแมนติกในศตวรรษที่ สิบเก้า เข้ามาแต่งแต้มสีสันใหม่ได้อย่างเต็มที่ หากปราสาทยังคงถูกใช้งานอย่างต่อเนื่อง มันอาจจะถูกปรับปรุงเปลี่ยนแปลงไปทีละน้อยตามยุคสมัย แต่การที่มันกลายเป็นซากปรักหักพังโดยสมบูรณ์ทำให้สถาปนิกฟรานซิสโกมีอิสระในการรื้อสร้างใหม่ทั้งหมด เขาสามารถลบเลือนประวัติศาสตร์เดิมทิ้งไป แล้วแทนที่ด้วยจินตนาการของตนเองได้อย่างสมบูรณ์ ความเสื่อมสลายของปราสาทจึงไม่ได้เป็นเพียงการผุพัง แต่เป็นเงื่อนไขสำคัญที่นำไปสู่การเกิดใหม่ ในฐานะปราสาทเทพนิยาย อย่างที่เราเห็นในทุกวันนี้ เรื่องราวของปราสาทบูทรอนเดินทางมาถึงยุคปัจจุบัน ที่ซึ่งมันต้องเผชิญกับความท้าทายใหม่ๆ ในฐานะมรดกทางวัฒนธรรม และสัญลักษณ์ที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้คนมากมาย หลังจากยุคของมาควิสแห่งตอเรซินยา ปราสาทได้เปลี่ยนมือไปสู่ตระกูลดิวค์แห่งเมดินาเซลี และดัชเชสแห่งกาดอนา ในช่วงทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ปราสาทได้รับการปรับปรุงให้มีสิ่งอำนวยความสะดวกที่ทันสมัย และเปิดให้สาธารณชนเข้าชม โดยถูกใช้เป็นสถานที่จัดงานแต่งงานและอีเวนต์ต่างๆ แต่กิจการดังกล่าวกลับไม่ประสบความสำเร็จ และเจ้าของต้องประสบภาวะล้มละลายในที่สุด ในเดือนพฤศจิกายนปี สองพันห้า กลุ่มบริษัทอสังหาริมทรัพย์ อินบีซาได้เข้าซื้อปราสาทในราคา หนึ่งจุดหกสาม ล้านยูโร ตลอดระยะเวลา สิบหก ปีที่ครอบครอง อินบีซาได้ให้ความสำคัญกับการอนุรักษ์สภาพของปราสาทเป็นอย่างดี แต่ก็ไม่สามารถหาโมเดลธุรกิจที่เหมาะสมได้ เนื่องจากมันอยู่นอกเหนือธุรกิจหลักของบริษัท จนกระทั่งในเดือนธันวาคมปี สองพันยี่สิบเอ็ด อินบีซาได้ตัดสินใจขายปราสาทในราคา สี่ ล้านยูโร ให้กับคู่สามีภรรยาชาวรัสเซียที่อาศัยอยู่ในบาร์เซโลนา โดยมีเงื่อนไขสำคัญว่า เจ้าของใหม่จะต้องให้คำมั่นสัญญาในการอนุรักษ์คุณค่าทางประวัติศาสตร์ของปราสาทไว้ ปัจจุบัน ปราสาทบูทรอนได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกทางประวัติศาสตร์ของสเปน ซึ่งหมายถึงการดัดแปลงใด ๆ จะต้องได้รับอนุญาตจากรัฐบาลท้องถิ่นก่อน ประวัติการครอบครองในยุคสมัยใหม่นี้ เป็นกรณีศึกษาที่ชี้ให้เห็นถึงความท้าทายมหาศาล ทั้งในด้านการเงิน และการบริหารจัดการในการอนุรักษ์โบราณสถานขนาดใหญ่ ในระบบเศรษฐกิจสมัยใหม่ มันสะท้อนความขัดแย้งระหว่างคุณค่าทางมรดกวัฒนธรรม กับความเป็นไปได้ในเชิงพาณิชย์ การที่ธุรกิจจัดเลี้ยงล้มเหลว และบริษัทอสังหาริมทรัพย์ยักษ์ใหญ่ เลือกที่จะถือครองมันไว้เป็นสินทรัพย์เพื่อภาพลักษณ์ มากกว่าเพื่อการสร้างรายได้ แสดงให้เห็นว่าก็อนุรักษ์สมบัติเช่นนี้ไม่สามารถขับเคลื่อนด้วยผลกำไรเพียงเท่านั้นได้ มันต้องอาศัยความมั่งคั่งส่วนบุคคลอย่างมหาศาล เช่นมาควิสในศตวรรษที่ สิบเก้า หรือเจ้าของคนปัจจุบัน หรือการสนับสนุนจากภาครัฐ ปราสาทบูทรอนจึงดำรงอยู่บนเส้นแบ่งที่เปราะบาง ระหว่างการเป็นมรดกที่ประเมินค่าไม่ได้ กับการเป็นอสังหาริมทรัพย์ที่มีค่าใช้จ่ายในการบำรุงรักษาสูงลิ่ว
เมื่อเรามองตราประทับหน้าปราสาท สิ่งที่ปรากฏไม่ใช่เพียงลวดลายสวยงาม แต่คือรหัสลับทางพันธุกรรมของตระกูลนักรบ สัญลักษณ์ที่โดดเด่นที่สุดคือ หมาป่า ปรากฏอยู่ถึง ห้า ตัวในท่าทางย่างสามขุม บนตราอาร์มของตระกูลบูทรอน ในบริบทของแคว้นบาส และตระกูลขุนนางโบราณอย่างตระกูลฮาโร ซึ่งบูทรอนสืบเชื้อสายมา หมาป่าไม่ได้เป็นตัวแทนของความชั่วร้าย แต่เป็นโทเทมแห่งความกล้าหาญและความเพียรพยายาม โดยเฉพาะความอดทนในการล้อมเมืองศัตรู ตำนานเล่าขานย้อนไปถึงขุนศึก จอห์นซูเรีย ที่เห็นหมาป่าคาบลูกแทะก่อนได้รับชัยชนะในยุทธการ อาริโกริอากา สัตว์ชนิดนี้จึงกลายเป็นสัญลักษณ์แห่งโชคชัยและอำนาจเหนือธรรมชาติ ที่สถิตอยู่ในสายเลือด นอกจากหมาป่ายังมีสัญลักษณ์ วงกลมหรือกางเขนเงินบนพื้นแดง ที่นักวิชาการตีความว่าเชื่อมโยงกับสงครามครูเสดและการผดุงความยุติธรรม นี่คือการสร้างความชอบธรรมให้กับการใช้ดาบ และกำลังทหารของตระกูล โดยอ้างอิงถึงภารกิจอันศักดิ์สิทธิ์ แต่รากฐานของพื้นที่นี้ลึกซึ้งยิ่งกว่ายุคขุนนาง การสำรวจถ้ำในภูมิภาคบาส เช่น ถ้ำเวนตาลาเปรา พบศิลปะหินเก่าที่เน้นการวาดสัตว์ด้วยเส้นขอบ และรายละเอียดสมบูรณ์จริงเช่นดวงตาที่มีต่อมน้ำตา สะท้อนให้เห็นว่ามนุษย์ในแถบนี้ผูกพันและเคารพในพลังธรรมชาติมานับหมื่นปี ก่อนที่จะถูกแปลงมาเป็นตราสัญลักษณ์บนโลกของอัศวิน ภาพจำของปราสาทมักผูกติดกับความโรแมนติก แต่ความจริงในยุคกลางศตวรรษที่ สิบสามถึงสิบห้า ของบูทรอน คือศูนย์กลางของอุตสาหกรรมสงคราม เบื้องหลังสงครามคือเหล็กและเงิน สงครามระหว่างตระกูล WarOfTheBands ระหว่างฝ่ายโอนยาซิโนส ที่นำโดยบูทรอน และกัมโบอินส์ ไม่ใช่แค่เรื่องศักดิ์ศรี แต่เป็นการแย่งชิงทรัพยากร ตระกูลบูทรอนคือเจ้าสัวแห่งยุคกลาง ผู้ครอบครองโรงงานตีเหล็ก หรือเฟเรยาและโรงมิลจำนวนมหาศาล การควบคุมเหล็ก คือการควบคุมอาวุธและเครื่องมือเกษตร ซึ่งเป็นเส้นเลือดใหญ่ทางเศรษฐกิจ หอคอยเดิมจึงถูกสร้างขึ้นเพื่อคุ้มกันทรัพย์สินเหล่านี้จากการปล้นชิง จุดจบของหอคอย คำสั่งเดสโมเช ในปี หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบเจ็ด นี่คือจุดเปลี่ยนที่สำคัญที่สุด ในปี หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบเจ็ด กษัตริย์เฮนรี่ที่ สี่ แห่งคาสทิล ต้องการยุติความป่าเถื่อนของขุนนาง จึงมีคำสั่งให้ทำการเดสโมเช หรือการตัดยอดหอคอย การกระทำนี้ไม่ใช่การทุบตึก แต่เป็นสัญลักษณ์ของการตอนอำนาจทางทหาร ลดสถานะจากป้อมปราการ ให้เหลือเพียงบ้านพักอาศัย ขุนนางหัวรุนแรงถูกเนรเทศไปรบที่ชายแดนกรานาดาแทน ส่งผลให้หอคอยบูทรอนเดิม สูญเสียความสูงและความน่าเกรงขามไป กลายเป็นเพียงซากอารยธรรมที่รอวันฟื้นคืนชีพ รอยแผลยุคใหม่ สงครามกลางเมืองสเปน แม้จะผ่านยุคกลางมาแล้ว แต่ความรุนแรงยังวนเวียนกลับมา ในช่วงสงครามกลางเมืองสเปน หนึ่งพันเก้
ร้อยสามสิบหก ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเก้า ปราสาทแห่งนี้ถูกใช้เป็นที่มั่นและคุกชั่วคราว มีบันทึกถึงการปล้นสะดมทรัพย์สินมีค่า เฟอร์นิเจอร์ และการทำลายห้องสมุด โดยกองกำลังต่างฝ่ายต่างช่วงชิงการครอบครอง ทำให้เห็นว่าบูทรอนเป็นพื้นที่แห่งความขัดแย้งในทุกยุคสมัย สิ่งที่เห็นในปัจจุบันคือหน้ากากที่สวมทับประวัติศาสตร์จริง ในปี หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบแปด มาควิสแห่งตอเรซิยาได้ว่าจ้างสถาปนิกฟรานซิสโก เดคูบัส ให้เนรมิตปราสาทขึ้นใหม่ แนวคิดคูบัสได้รับอิทธิพลจากวีโอเลตเดลุก และปราสาทบาวาเรียเยอรมัน เขาไม่ต้องการบูรณะของเดิม แต่ต้องการสร้างฝัน ความขัดแย้งของวัสดุ หากสังเกตที่ผิวกำแพงจะเห็นความแตกต่างชัดเจนระหว่างหินขรุขระสีดำที่เป็นฐานรากเดิมจากยุคกลาง กับหินตัดแต่งหรือ work stone ที่ปราณีตกว่าของส่วนที่สร้างใหม่ในศตวรรษที่ สิบเก้า ความไร้ประโยชน์ใช้สอย The Folly ปราสาทใหม่ถูกออกแบบให้สวยแต่อยู่ไม่ได้ จริง ห้องต่างๆ เชื่อมกันด้วยทางเดินภายนอก หรือบันไดเปิดโล่ง ซึ่งไม่เหมาะกับสภาพอากาศฝนชุกของแคว้นบาส กำแพงหนา สี่ เมตรทำให้ภายในหนาวเย็น นี่คือสถาปัตยกรรมที่สร้างเพื่อตามใจฉันหรือ hobby มากกว่าเพื่อการอยู่อาศัย
สำหรับผู้ที่ต้องการไปสัมผัสความยิ่งใหญ่ของปราสาทด้วยตาของตนเอง ปัจจุบันพื้นที่ภายในปราสาทปิดไม่ให้สาธารณชนเข้าชม อย่างไรก็ตาม มีข้อมูลบางแหล่งระบุว่า อาจมีการเปิดให้เข้าชมเป็นกลุ่มเล็กๆ พร้อมไกด์นำชม ระหว่างการบูรณะ ซึ่งสถานการณ์อาจจะเปลี่ยนแปลงไป แต่นักท่องเที่ยวสามารถเข้าชมความงามของปราสาทจากภายนอก และเดินเล่นในสวนโดยรอบได้อย่างอิสระ
ทางน้ำมีกิจกรรมพายเรือคายักหรือ paddle surf ในแม่น้ำบูทรอน ซึ่งเป็นมุมมอง unseen ที่จะเห็นปราสาทจากผืนน้ำ ทางบก การเข้าถึงปราสาทปัจจุบันทำได้เพียงถ่ายรูปจากภายนอก เนื่องจากเป็นทรัพย์สินส่วนบุคคล และอยู่ระหว่างการปรับปรุง แต่เพียงแค่รูปลักษณ์ภายนอกท่ามกลางป่าร้อยปี ก็คุ้มค่าแก่การเดินทาง
การเดินทางไปยังปราสาทนั้นสะดวกสบาย สามารถขับรถยนต์จากบิลเบา โดยใช้เส้นทาง บี ไอ สองเจ็ดศูนย์สี่ หรือใช้บริการรถไฟบัส สาย เอ สามสองสองห้า ของ บิสเคบัส บริเวณใกล้เคียงมีที่จอดรถฟรีให้บริการ นอกจากตัวปราสาทแล้ว บริเวณรอบๆยังเป็นที่นิยมของนักปั่นจักรยาน และครอบครัวที่มาพักผ่อนหย่อนใจ การมาเยือนที่นี่ยังสามารถผนวกรวมกับการท่องเที่ยวสถานที่สำคัญอื่น ๆ ในภูมิภาคได้ เช่นซานยวนเดอะกาสเทลูกาเซ ที่โด่งดัง ปราสาทอาเจกา และเมืองชายหาดที่สวยงามอย่างเพลนเซียเป็นต้น เรื่องราวของปราสาทบูทรอนปิดท้ายด้วยตำนานและเรื่องเล่าที่ยังคงวนเวียนอยู่รอบๆกำแพงหินของมัน มีตำนานท้องถิ่นบางเรื่องที่สืบเนื่องมาจากยุคสงครามของกลุ่มอิทธิพลเช่น เรื่องเล่าเกี่ยวกับลอร์ดของบูทรอน ผู้ครอบครองดาบไร้พ่ายแพ้ ที่ทำให้ศัตรูต้องหวาดกลัว อย่างไรก็ตาม เรื่องเล่าส่วนใหญ่ที่ได้ยินในปัจจุบัน เป็นเรื่องที่ถูกสร้างขึ้นใหม่ เช่นเรื่องเล่าที่ว่า ปราสาทแห่งนี้เคยเป็นที่หลบซ่อนของแวมไพร์สเปน ซึ่งเป็นจินตนาการมากกว่าข้อเท็จจริงทางประวัติศาสตร์ หรือเรื่องเล่าทั่วๆไปเกี่ยวกับการพบเห็นวิญญาณ ตามหน้าต่างปราสาท การที่ปราสาทมีตำนานโบราณที่หยั่งรากลึกไม่มากนัก เมื่อเทียบกับปราสาทอื่น ๆ ในยุโรป อาจเป็นเพราะประวัติศาสตร์ที่แท้จริงของมัน นั้นดิบเถื่อนและรุนแรงเกินไป กว่าจะถูกแต่งเติมให้เป็นเรื่องเล่าปรมาทาได้ เรื่องเล่าผี และแวมไพร์ที่เกิดขึ้นในยุคหลัง จึงเป็นภาพสะท้อนจากรูปลักษณ์ภายนอกแบบนีโอโกธิก ที่ดูลึกลับน่ากลัว มากกว่าจะมาจากประวัติศาสตร์ที่แท้จริงของมัน ท้ายที่สุดแล้ว เรื่องราวที่น่าทึ่งที่สุดของปราสาทบูทรอน ก็คือความจริงทางประวัติศาสตร์ของมันเอง สงครามอันโหดร้ายนานศตวรรษ การเมืองที่พลิกผัน และการเปลี่ยนแปลงทางสถาปัตยกรรม ที่พลิกโฉมหน้าประวัติศาสตร์ไปอย่างสิ้นเชิง เสน่ห์ของปราสาทแห่งนี้อยู่ที่ความเป็นขั้วตรงข้ามที่ดำรงอยู่ร่วมกัน มันคือปราสาทที่มีหัวใจของนักรบบาส ในร่างกายของนักฝันชาวเยอรมัน เป็นสถานที่ที่ประวัติศาสตร์ไม่ได้อนุรักษ์ไว้ แต่ถูกเขียนขึ้นใหม่อย่างอลังการด้วยจินตนาการที่จารึกไว้ในหิน และนี่คือปริศนาที่ทำให้ปราสาทบูทรอนยังคงยืนหยัดอย่างสง่างาม ท้าทายกาลเวลา และสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้คนมาจนถึงทุกวันนี้